test รอกนะครับนี่ เป็นรอก Arrow นะครับ สีฟ้านะครับตัวนี้มีสีฟ้ากับสีแดงนะครับ ก็จะ test นู่นครับขวดอยู่ริมนู้นนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็มา ดูขาจับรอกนะครับรีวิวขาจับรอกนะครับ ใส่ปืนยิงปลานะครับ ของค่ายเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ก็จำหน่ายรอกเลยนะนะที่ใช้ปืนยางวงปืนยิงปลานะครับ ก็อยากได้ ขาจับรอกด้วยซื้อรอกด้วยนะครับ จบในที่เดียวนะครับ ก็ ตัวนี้จะจะจับ red dot ได้นะครับ แล้วก็จับ รอกได้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่รอกเราก็แกะตัว resist นี่ออกนะครับ ก็สามารถจับรอกได้ จับ red dot ได้นะครับ ตัว red dot ใส่นะครับ ก็ขาจับรอกสูง ห้าเซนนะครับ ห้าเซนเลยนะครับห้าสิบมิล นะครับ ก็รีวิวปืนไปด้วยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นมือเก็บมือนะครับอลูมิเนียมนะครับ สามารถ ชักยาวยึดตรงไหนก็ได้ครับ จะได้เท่ากับกรงไกมือเรา กดกรงไกนะครับ นี่ผมก็ทำพิเศษหน่อย <laughs> น้ำหนักเบานะครับตัวนี้ ก็ใส่ตัวนี้ก็ยึดรอกข้างล่างได้ แล้วก็ กระบอก พี อี ได้นะครับ กระบอกเก็บสาย ก็รางก็ทั่วไปนะครับ ก็วันนี้เอามายิงให้ดูนะครับ รีวิวรอกนะครับ แต่ละตัวนะครับ นี่ตั้งไว้บนรถล่วงครับ ตั้งไว้ถ่ายรูป ปืนล่วง เดี๋ยวไปยิงด้วยชมนะครับ ยิงให้ชมนี่ มันไม่มีปลานะครับ ออกมาช่วงบ่าย เดี๋ยวจะยิงให้ดูว่ามันออกดีแค่ไหนนะครับรอกแต่ละตัวนะครับ นี่จะเป็นรอก Arrow ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะใส่รอก หลายๆตัวให้ดูนะครับ มาครับมา รีวิวนะครับ มายิงให้ดูนะครับ ว่ารอกมันออกลื่นแค่ไหนนะครับ กดนะครับ สาย ครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมดัดแปลงเอานะครับทำเองมันก็เลยจะ แปลกตาหน่อยนะครับ ดูแปลกตาหน่อย ก็ ใส่ red dot มานะครับ ก็เล็ง มาดูนะครับปลาไม่มีเลย มันยิงอะไรไม่รู้นี่ นู่นก็จะประมาณยี่สิบเมตรนะถุง ครับ ลองดูครับ มันจะออกดีไหมหรอก save โอ้โห ถึงครับ red dot ตรงตัวเมื่อกี้ โอ้แต่โดนนะครับ <laughs> ถึงจนลอยแต่ว่ามัน แผ่นมันใหญ่ก็เลยโดน เอาระยะใกล้ๆบ้าง ผมว่าไอ้ขาวๆนะครับ เป็นปลาลอยมา ผมว่าแต่ละคนยิงไม่เกินสิบห้าเมตรนะครับยี่สิบเมตร ยี่สิบเมตรก็ไกลอยู่นะ นะครับ ทาง red dot นะครับ กด กดรอกนะครับ ก่อนยิงทุกครั้งนะครับ กดรอกอย่าลืมนะครับ กดย้ำได้นะครับ save ยิง เรียบร้อย ครับ อ่า นี่ ก็โอเคนะครับสำหรับงานปลานิลปลาคลองนะครับ ปลานอกนะครับ ปลานิลปลาคลองปลานอกได้หมดนะครับ นี่จะเป็นของเขาเลยแหละรอก ว่าถ้าเป็นปลาใหญ่ก็แนะนำสายใหญ่ๆก็ สายใหญ่ๆผมก็แนะนำกับเป็นกระบอกสายดีกว่านะครับ ถ้าว่างานปลาเยอะๆปลาคลองปลาอะไรพวกนี้ ผมแนะนำเป็นรอกนะครับ ถ้าเป็นปลาใหญ่ๆก็ ปลาช่อนปลาอะไรก็ได้นะครับนี่รอกพวกนี้ได้หมดหนึ่งครับจะเป็นตัวถูกนะครับตัวถูก ตัวถูกลงมานะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเป็นพลาสติกนะครับนี่ แต่ว่าห้ามลืมกดแล้วกัน ครับก็ ตัวนี้ผมเปลี่ยน พี อี มาแล้วแต่ปกติจะเป็นสายเดิมๆจะเป็นสาย N นะครับนะนะซื้อไปก็ไปเปลี่ยนสาย พี อี เอานะครับ ก็นะนะชอบถามว่ารอกใส่ได้กี่เมตรนะครับ ก็สายสายเล็ก มันก็จะใส่ได้ยาวนะครับสายใหญ่มันก็จะใส่ได้น้อยนะครับมันก็จะเต็มก่อนนะครับ ก็จะใส่ได้ประมาณนี้นะครับให้นะนะ ก็ ไปเปลี่ยนเอานะครับ ก็เลือกถักเยอะๆนะครับถักเยอะๆสายเล็ก เหนียวๆนะครับ ก็น่าจะเห็นนะครับวิธีใส่นะครับนี่ก็ โยกตัวนี้ออกนะครับนี่ก็ใส่เข้าไป ดันตัวนี้เข้าไปนะครับให้มันแน่นๆแล้วกดลงไปกดลงไป นะครับน่าจะเห็นนะ นี่ครับ ก็ใส่รอก ก็ทรงเดียวกันกับ Sniper นะครับ แต่ว่ามันเป็น ตัวถูกกว่านะครับ body ก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับทั้งทั้งฝาหน้านะครับและทั้งท้าย ตอน Sniper ก็จะเป็นฝาข้าง ฝาเป็นโลหะอะไรพวกนี้นะครับเกรดพลาสติกก็จะต่างกันราคาก็จะต่างกัน ก็ตอนนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับกับพวกปืนยางวงนะครับ ปืนเดินคลองนะครับพวกนี้ ก็ใส่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นู่นนู่นนู่นกดมาแล้วจะถึงยิงถึงหรือเปล่าใส่ลูกใส่ลูกหนักด้วย ก็ครับ อย่าลืมกดนะครับกดทุกครั้งนะครับกดท้ายกดทุกครั้งเลย นะครับ เสียงเป็นไงครับ ถือว่าออกดีนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับนี่เก็ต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 ดึงไม่มา ก็ปรับมาทางบวกนะครับปรับบวก นะครับจะช่วยเรา นี่แน่นขึ้นนะครับ จมดินอยู่นะเมื่อกี้ ก็ตัวนี้ครับประมาณนี้ครับนี่ ขึ้น โอ้ไม่ถึงครับยางไม่แรง ก็ถือว่าโอเคนะครับรอกนะครับ การยิงการรีวิวนะครับ ก็สำหรับน้าๆที่ยางวงนี่เจ๋วเลย <laughs> เห็นถามกันมาเยอะนะครับ ว่ารีวิวรอกให้ดูนะครับ ยิงยังไงนะครับ รีวิวนะครับรอกสปินคัสนะครับ นี่ครับตัวนี้ชุดนี้ก็ ขาจับรอกปลอกรอก